ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบพระคุณมากๆครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
เป็นประจำนะครับเราเจอกันแบบนี้ แต่วันนี้วันนี้แปลกแปลกไปนิดนึง
ฮะ
ไม่แปลกไม่แปลกหายไปคนหนึ่งเท่านั้นเองครับ
อ่า
ก็ตามคำเรียกร้องนะครับ ก็คือไล่ออกไปแล้วนะครับ
โอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ติดภารกิจ
คนเรามันต้องมีอะไรที่ชอบคุณ
ใช่
ครับ
ต้องมีอะไรชอบถูกป่ะครับคุณก็มีคุณมีไหม
ชอบชอบชอบ
มีครับ
คุณณวัฒน์ก็มีที่ชอบเพราะฉะนั้นคุณณวัฒน์ก็เลยไปที่ชอบที่ชอบ
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ได้ไปที่ชอบ
มีธุระครับคุณณวัฒน์มีธุระก็เลยเราก็ทำงานกันสามคน
ครับ
ครับ
ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพอคุณณวัฒน์เสร็จธุระเรียบร้อยเสร็จความจำเป็นของเขาเรียบร้อยก็จะกลับมาเหมือนเดิม
ก็กลับมา ใช่
ครับ
ไม่มีหนีหายไปไหนครับ
อ่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าผมให้กินฝิ่นไปแล้ว
อ่ะ
ยังไงก็ต้อง
เขาไงอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไงก็ต้องสมซานกลับมารายการของผมนะครับ
ก็ทำงานด้วยกันนะนะ
ครับ
สงสาร
อย่าอย่าอย่าเสียใจเพราะว่าเขาไปที่ชอบที่ชอบอ่าฮะ
อ๋ออ๋ออย่าเสียใจ อ๋อไม่ได้
อากับพี่อ้อเนี่ยคือแบบ
ล้อเล่นล้อ
ชอบพูดอะไรแล้วคนดูบางทีคนดูเขาซีเรียส
เอาแล้วเราต้องบอกว่าไง
อันนี้ก็เสียใจอย่างก็มี
ล้อเล่น
เออ
ว่าตัวตาย
เออ
เออ
นี่ที่ชอบ
อาก็บอกไปที่ชอบที่ชอบ
เออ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 
เออ
แล้วพี่โก
พี่วัดเขาไปดีแล้วครับ
แย่กับผมอีก
อันนี้หนักกว่าชาวบ้านแล้วเลย
แย่กับผมอีก จริงๆเขามีธุระและมีความจำเป็นทั้งธุระด้วยแล้วก็ความจำเป็น
อ่าครับ
ครับ
บางประการด้วยนะฮะ
ครับ
ก็เลยจะต้องหยุดงานไปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็กลับมาเองอ่ะมา
ใช่
แต่วันนี้เขาฝากปัญหามาให้เรา
จดหมาย
นี่ฮะ
ด้วยครับ
จดหมายครับจดหมาย
มีปัญหาครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แต่ละในช่วงของชีวิตคนเราเนี่ยดิฉันดูแล้วเนี่ยก็ช่างน่าสงสารจริงๆนะคะ
ครับ
วัยรุ่นเนี่ยเราจะอวดฐานะ ดูจากจากดูว่า ใช้มือถือรุ่นไหน
ใช้อะไรใช่ใช่
อ่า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 
ถ้าวัยรุ่นเนี่ยใช้มือถือรุ่นไหนถ้ารุ่นนี้โอ้ยอันนี้มีตังค์
อ่าใช่ อุ้ยตายแล้วรวย
เอ อ
อุ้ยนี่รวยจัง
วัยทำงาน
ครับ
เราจะอวดฐานะจากการขับรถ
อืมดูคนนั้นสิ
อ่ะ วัยกลางคนอวดฐานะจากบ้านแล้วก็คอนโดที่เราซื้อที่เรามี
อืม อืมอ่า
อ่า
อ่า
ถ่ายรูปถ่ายรูปจังเลยเยอะ
ใช่
อ่าเนี่ย
วัยใกล้ชรา
เออเออเออ
จะอวดฐานะจากใครมีเวลาว่างมากกว่ากัน
อ๋อถ้าว่างมากก็รวยหน่อย
ก็ไม่ต้องทำงานไง
เออเออเออ
อ๋อ
อ่ะถูกไหมฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเออ
วัยชรา
ครับ
ไม่ต้องอวดแล้ว
ฮะ
แต่ดูว่าใครไม่มีโรคไม่ต้องกินยาครั้งละทีสิบเม็ดสิบเม็ดคนนั้นน่ะรวยของจริง
อ๋อ
โอ้ใช่ใช่ใช่
รวยสุขภาพ
รวยสุขภาพเพราะฉะนั้นจริงๆสุดท้ายแล้วจริงๆที่สำคัญที่สุดก็คือสุขภาพเลยพอพูดถึงสุขภาพก็ต้อง
ใช่
ครับ
มีของเด็ดดีกินกัน
ครับ
ครับ
เวลาเราไปกินอาหารญี่ปุ่นเนี่ยมันก็มีของหนึ่งที่เขาพูดกันถึงมากๆเลย
ครับ
เขาเรียกว่าน้ำสต๊อกญี่ปุ่น
ใช่เป็นน้ำสต๊อกญี่ปุ่นเลยเราเรียกกัน
อ่าสตรีม
หรือเรียกกันว่าดาชินั่นเอง
ว่าดาชิ เวลาเรากินเราก็ดาชิ
คุณอ้อเชิญเลยครับ
วันนี้นะฮะจะมาสอนทำดาชิกันนะครับคุณผู้ชมครับน้ำสต๊อกในอาหารญี่ปุ่นหรือว่าดาชิในภาษาญี่ปุ่นนะครับมีความหมายแปลว่าน้ำที่ออกมาหรือก็คือน้ำซุปจากวัตถุดิบนั่นเองครับ
ครับ
วัตถุดิบนะครับสำหรับทำดาชิส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นของที่ตากแห้งทั้งหมดนะฮะและเก็บไว้ได้นานโดยที่ไม่ต้องกลัวเสียเช่นสาหร่ายแห้ง
ครับ
ปลาตากแห้งหรือว่าเห็ดหอมเป็นลักษณะ
อ่า
นี่
แบบนี้นะครับดาชิที่ถูกใช้มากที่สุดนะครับจะเป็นดาชิแบบผสมระหว่างคมบุดาชิก็คือน้ำสต๊อกสาหร่ายหรือว่าคัตสึโอะดาชิก็จะเป็นน้ำสต๊อกจากปลาโอแห้ง
ใช่
นะครับเอาละทีนี้มาดูนะฮะคัตสึโอะดาชินะครับก็คือ เนื้อปลาโอเนี่ยแถบที่ผ่านการลมควันแล้วก็หมักเนี่ยเขาจะมาตากแห้งจนมันแข็งตัวเลยนะฮะจากนั้นเนี่ยจะมาขูดเป็นฝอยๆแบบนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะฮะ
นี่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  นี่
คมบุก็จะเป็นตัวสาหร่ายสีเขียวที่สามารถทานได้ชนิดหนึ่งหาได้ตามชายฝั่งทะเลนะครับหลังจากเก็บมาแล้วนะฮะนำมาตากแห้งเพื่อเตรียมทำดาชิในสาหร่ายคอมบุเนี่ยจะมีกรดกลูตามินนะครับซึ่งเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่ง
นี่นี่นี่
ครับ
เป็นหัวใจหลักของรสชาติที่เราเรียกกันว่าอูมามิ
ทำให้อร่อย
ทำให้อร่อยเป็นคำที่คนญี่ปุ่นใช้กันเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันนะครับ
ทำให้อร่อย วิธีเตรียมการดาชิ
วิธีเตรียมเลยนะครับเริ่มจากการทำคมบุดาชิก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเติมคัตสึโอะดาชิบูชิเข้าลงไปนะฮะ
นี่ นี่คาซูโบชิ
วิธีทำครับ ใส่คมบุหนึ่งแผ่นลงไปในหม้อพร้อมกับน้ำที่ตั้งไฟไว้ให้น้ำเดือดในประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับเอาปิดไฟครับนำคมบุออกมาครับเอาสาหร่ายออกมา
นี่
เพื่อไม่ให้มีรสเปรี้ยวจากสาหร่ายออกมาเจือปนในน้ำอ่าเอาตัวสาหร่ายออกมาได้เลยครับ
ไม่ใช่ครับเอาแต่สาหร่ายออกครับ ครับครับใช้มือครับใช้
ได้ครับ
ใช้มือ
มือได้เลยครับ
เอาไว้เนี่ย
อ๋อไม่ใช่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 อันนี้ก็คือเราทำไว้เสร็จแล้ว
จะบอกว่า จะบอกว่าเอาสาหร่ายออกมาก่อน
เอาสาหร่ายออก
ใช่
นะครับหลังจากนั้น
มาก่อน
ก็
นะครับเราก็
ก็ ใส่คัตสึโอะบูชิประมาณอีกหนึ่งถ้วยลงไปในหม้อนะครับ
นี่ฮะ
ต้องเอาออกก่อนนะครับ
เอาออกก่อนนะครับเอาออกก่อนเอาออกก่อนเอานี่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 
ครับซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย เราทำได้ผม
อ่ะปิดไฟแล้วปิดไฟแล้วปิดไฟแล้ว
ไม่ผมทำได้ครับคุณ
ปิดไฟเอาซะโอ
คุณช่วยช่วยเธอเธอไป้หน่อยได้ไหมฮะคุณช่วยเธอไปหน่อยได้ไหมงั้นเดี๋ยวผมจะตายซะนะครับนี่ครับแล้วก็เอาออกนะครับนี่นี่นี่
ย นี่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 เอาออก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 
นี่ฮะนั่น
เอาออกมาใส่
นี่อันนี้
แหละครับ
นี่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 
อันนี้คือสาหร่ายที่ต้มแล้วเอาออกนะครับจากนั้นนะครับก็คือใส่คัตสึโอะบูชินะครับประมาณหนึ่งถ้วยลงไปในน้ำ
นี่ครับ นี่ครับ ใส่ถ้วยหนึ่งเลยครับ
ถ้วยเลยครับ
ถ้วยหนึ่งใส่ลงไปเลย
เลย
อ่
ครับ
นี่เลยครับ
แล้วก็
า
นี่
ทิ้งไว้สิบนาที
ใช่ครับ
จากนั้นก็ค่อยนำมากรองนะครับ
นี่ฮะ
นี่ครับ
ก็จะได้ดาชิที่เป็นน้ำสต๊อกญี่ปุ่นแบบนี้แบบนี้
นี่ครับ แบบนี้เรียบร้อย
ก็คือจะเป็นทั้ง
คืออันเนี้ย
นี่ยังไม่ได้กรองไง
ยังไม่ได้กรอง
จะเป็นทั้งสาหร่ายแล้วก็เป็นตัวปลาโอตากแห้งนะครับผสมอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ
น้ำแกงจืดนั่นเอง
น้ำแกงจืดเป็นน้ำสต๊อกญี่ปุ่นคัตสึโอะบูชิแล้วก็คอมบุที่แยกออกมานั้นนะครับคนญี่ปุ่นเนี่ยเขายังสามารถนำไปต้มต่ออีกรอบได้นะครับเพื่อให้เป็นน้ำดาชิที่เราเรียกกันว่าน้ำที่สองนั่นเองซึ่งสีและรสเนี่ยจะไม่จะไม่เจ๋งเท่ากับ
ใช่ อันแรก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 
ครั้งแรกแบบนี้ ไม่ไม่เจ๋งเท่านะครับเอาละฮะ
แต่จริง ๆ แล้วยังไงก็อร่อยเหมือนกันนะและจริงๆผมบอกจริงเนี่ยผมว่าไม่รู้เขาคิดได้ไงนะไอ้ปลาแห้งแบบนี้ของเราเราก็มีปลาแห้งนะ
ใช่ครับ ฮะ เราก็มี
เออ
เราน่าจะลองเอาปลาแห้งของเราลองมาต้มบ้างเราไม่มีสาหร่ายอย่างนี้ใช่ไหม
ปลาแห้ง
ใช่
เราก็เอาสาหร่ายที่ใช้เลี้ยงปลา
อ่
อ่า
อ่าใช่ไหม
ามาลองดู
สาหร่ายหางกระรอก
สาหร่ายหางกระรอก
หางกระรอก
เราลองมาต้ม
อ๋อที่เป็นพวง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 
เออใช่ใช่เราลองมาตากแห้งแล้วมาต้มกินดูถ้าใครถ้าใครทำแล้วรอดตายรอดตายช่วยบอกพวกเราด้วย
ครับผม เราก็อยากรู้
นะฮะเราก็อยากรู้แต่นี่ก็คือความรู้ที่เอามาบอกให้ฟังว่าอาหารญี่ปุ่นเขามีวิธีการที่ทำให้เป็นอูมามิ
ครับ ใช่ อูมามิ
แบบนี้นี่เอง
ครับ
พักตรงนี้สักครู่พักสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ครัวคุณต๋อย